จะพาไปเที่ยวชมทุ่งปอเทืองอุ้ยเหลืองอลามเลยที่จังหวัดนครสวรรค์ โอ้โห สุดว้าวเนี่ยพี่เปเป้เหลืองอร่ามเขาบอกว่าลมหนาวเนี่ยนะมันจะมาพร้อมกับการเบ่งบานของสิ่งนี้ก็คือดอกปอเทืองจุดเช็คอินแห่งนี้เนี่ยก็คือไร่ธรรมชัยคุณผู้ชมสายโซเชียลเนี่ยเขาต้องมาอัพรูปกันนะ
อ่า เออ
ดอกไม้เนี่ยหลากสีสันบนพื้นที่ตั้งห้าสิบห้าไร่มีหมดทั้งดอกปอเทืองคอสมอสต้นสอยไก่แล้วก็ทานตะวันอุ้ยเลิศ
นักท่องเที่ยวก็ตบเท้ากันมาเลยนะที่นี่จะออกแนวเรียบง่ายมีฉากหลังเป็นภูเขาเขียวขจีอากาศคือดีมากๆได้อยู่กับธรรมชาติก็เหมือนได้ชาร์จแบตให้กับชีวิต
เออแล้วก็ได้แบบจิบกาแฟได้ชมวิวอะไรอย่างเงี้ยถ่ายรูปคู่กับดอกไม้คืนกำไรให้กับชาวบ้านในพื้นที่ด้วยงั้นหนาวนี้สงสัยต้องชวนใครไปแล้วอ่ะ
เอานึกว่าโสดโสดหน้าหนาวเสื้อแขนยาวก็เอาไม่อยู่นะจ๊ะฮิ
อะ
ยายแถมให้นะเนี่ย
เข้าไปอีก
ก็เป็นเมื่อยายใส่
แบงค์ร้อยอยู่ในกระเป๋า เนี่ยตำนาน
โอเคครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้เราลืม
เราทำตรงนู้นแล้วกันนายกที่เรา
สวัสดีครับ ผมนายสุพจน์ ตรีรัตนานุกูลนายอำเภอตากฟ้านะครับได้เชิญชวนหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้าน ได้สวมใส่ผ้าไทยนะครับ มาเที่ยวชมทุ่งปอเทือง ซึ่งกำลังเหลืองอร่าม สวยงามบานสะพรั่ง เป็นที่ดึงดูดให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ ที่จะมาเที่ยวชมไร่ธรรมชัยของอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ครับครับในช่วงนี้ซึ่งไร่ปอเทืองแห่งนี้นะครับ ก็จะมีระยะเวลานะครับในการที่เรามาท่องเที่ยวได้อีกสักเดือนสองเดือน เพราะฉะนั้นต้องรีบๆมานะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ พบกับเพชรหอมในสเก็ตข่าวนะคะสเก็ตข่าวแรกเป็นเรื่องของการเตรียมตัวที่เตรียมตัวนานจนลืม ส่วนจะลืมเรื่องอะไรไปที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ที่ทุ่งดอกปอเทืองอำเภอตากฟ้าชาวบ้านจัดสถานที่เพื่อเตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงที่ดอกปอเทืองเหลืองอร่ามไปทั่วทั้งทุ่งค่ะ ชาวบ้านก็พร้อมต้อนรับพูดคุย แต่พอถามว่าทุ่งเนี้ยมีมากี่ปีแล้ว ผลก็เป็นแบบนี้ค่ะ
พี่ครับปีนี้ย่างเข้าสู่ปีที่เท่าไหร่แล้วครับ
ทำมากี่ปีแล้วว่าสาย
ตรงเนี้ยสองปี
แล้วก็ย้ายไปที่
แล้วก็ย้ายไปนู่นนะปีที่สาม
แล้วก็ย้ายกลับมา
ต้นกล้ามันสิบเอ็ดขวบแล้วนะ
ดูจริงจังหาปีที่แน่นอนให้ได้เลยนะคะ